สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสหุ้นนะครับ ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ ก่อนอื่นเราไปดูที่ภาพรวมตลาดหุ้นไทยกันก่อนนะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาดัชนีหุ้นไทยปิดไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดเก้าสาม จุดนะครับ เพิ่มขึ้นมา เก้าจุดหกแปด จุด มูลค่าการซื้อขายนั้น สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดแปดเจ็ด ล้านบาทครับ สัดส่วนของนักลงทุนนะครับที่เข้ามาซื้อขายหุ้นไทยนะครับ เมื่อวันศุกร์นั้นต่างเอ่อขออภัยนะครับนักลงทุนสถาบันขายสุทธิออกไป สามร้อยแปดสิบ ล้านบาท บัญชีบริษัทหลักทรัพย์ขายออกไป หกร้อยสามสิบหก ล้านบาท ต่างชาติยังซื้อเข้ามาต่อเนื่องนะครับ เยอะทีเดียวถึง ห้าพันเก้าร้อยเก้า ล้านบาท ส่วนนักลงทุนทั่วไปนั้นขายสุทธิออกไป สี่พันแปดร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาทครับ ด้านดัชนีดาวโจนส์นะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา สี่สิบห้าจุดเจ็ดเก้า จุด ปิดไปที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบแปดจุดแปดเจ็ด จุด หรือเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ NASDAQ เองลดลงไปนะครับ ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ เอส แอนด์ พี นั้นบวกขึ้นมา ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ทางด้านดัชนีนิกเกอิช่วงเช้านะครับ ตลาดหุ้นญี่ปุ่น เปิดมา เก้าพันห้าร้อยสามสิบสี่จุดศูนย์สาม จุดครับ บวกเพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า จุด หรือว่า หนึ่งจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ มาดูทางด้านราคาน้ำมันดิบล่วงหน้าในเม็กซ์นะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาทะยานขึ้นไปแต่ระดับที่ หนึ่งร้อยสามจุดสองสี่ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลแล้วนะครับ บวกขึ้นมา ศูนย์จุดเก้าสาม ดอลลาร์ครับ หรือว่า ศูนย์จุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนค่าระวางเรือลดลงไปเล็กน้อยนะครับ ศูนย์จุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ หรือว่า หก จุด มาอยู่ที่ระดับ เจ็ดร้อยสิบเจ็ด จุดครับ โดยดัชนีดาวโจนส์นะครับที่ปรับตัวขึ้นมาบวกนะครับหลังจากที่ธนาคารกลางต่างๆในยูโรโซนนะครับตกลงที่จะสวอปพันธบัตรหนี้ของกรีซที่ถืออยู่นะครับกับพันธบัตรชุดใหม่เพื่อช่วยการแก้ไขปัญหาหนี้สาธารณะของกรีซนะครับนอกจากนี้ครับนักลงทุนก็ยังคาดหวังนะครับว่าการหารือของรัฐมนตรีคลังยูโรโซนในวันนี้นะครับจะมีแนวโน้มออกมาในเชิงบวกในการช่วยเหลือของกรีซด้วยเช่นกันส่วนราคาน้ำมันดิบนะครับของสหรัฐที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับก็มาจากความคาดหวังเกี่ยวกับการเพิ่มขึ้นของอุปสงค์นะครับและความวิตกอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับอุปทานเรื่องความไม่สงบในอิหร่านนั่นเองนะครับโดยราคาก็เป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างร้อนแรงนะครับถึง เป็นครั้งที่สองติดต่อกันแล้วด้วยนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาส่วนตลาดหุ้นไทยครับได้รับเกียรติจากคุณสมชายอเนกทวีผลนะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสบอกว่าแนวโน้มการเคลื่อนไหวของตลาดวันนี้ขึ้นอยู่กับปัจจัยเดียวนะครับนั่นก็คือตลาดกำลังจับตาดูการแก้ไขปัญหาหนี้กรีซนะครับว่าจะมีความคืบหน้าอย่างไรที่จะต้องติดตามนั่นก็คือการประชุมของรัฐมนตรีคลังยูโรโซนในวันนี้ด้วยนะครับว่าจะมีผลสรุปออกมาจะเป็นอย่างไรนะครับซึ่งบรรยากาศต่างประเทศเองก็คาดหวังว่าการประชุมในครั้งนี้น่าจะมีผลออกมาในเชิงบวกและน่าจะทำให้บรรยากาศการลงทุนทั่วโลกนั้นกลับมาฟื้นตัวได้นะครับโดยกลยุทธ์การลงทุนนะครับแนะนำให้ซื้อหุ้นปันผลนะครับเอ่อขออภัยนะครับซื้อหุ้นที่มีผลประกอบการดีนะครับเมื่อตลาดอ่อนตัวหรือดัชนีลงมาแตะแนวรับประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด จุดนะครับส่วนแนวต้านนั้นคุณสมชายให้ไว้ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย สามสิบสี่ และ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ จุดครับ และนี่คือทั้งหมดของจับกระแสหุ้นในวันนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ